นิสสัน Kicks All-Tech รุ่นพิเศษที่นิสสันกรุงไทยสิทธิพิเศษลูกค้าเก่านิสสันรับส่วนลดเพิ่มอีก 15,000 บาทข้าราชการให้ส่วนลดเพิ่มอีก 15,000 บาทค่ะ วันนี้เราอยู่ที่นิสสันกรุงไทยนะคะ วันนี้เราจะมาดูรถรุ่นพิเศษนะคะนิสสัน Kicks ค่ะเป็น All-Tech นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 980,000 ค่ะ สำหรับตัวนิสสัน Kicks ตัวนี้นะคะ เราจะเป็นชุดแต่งพิเศษนะคะ เป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ พร้อมสัญลักษณ์ All-Tech นะคะ เพิ่มความโดดเด่นและสวยงามค่ะ สเกิร์ตด้านหน้านะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง ไฟหน้าเป็นแบบ LED ด้วยค่ะ ตัวนี้ของเราให้ล้อแม็กขอบ 17 นะคะ เป็นแบบรมดำค่ะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์นิสสันอยู่ทางด้านนี้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นสเกิร์ตด้านข้างค่ะ สีเงินค่ะ ตัดกับสีดำเพิ่มความโดดเด่นและก็ความสวยงามนะคะสำหรับนิสสัน
คะ
Kicks ของเราตัวนี้นะคะ จะเป็นระบบ e-power นะคะ e-power ก็คือขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% ค่ะ แต่ว่าใช้น้ำมันในการผลิตกระแสไฟฟ้าแทนนะคะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเสียบชาร์จแล้วก็เดินทางไกลสำหรับภายในนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็น two-tone นะคะสีฟ้าดำนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น ตัวนี้วัสดุนิ่มนะคะ แต่งลายด้วยด้ายสีน้ำเงินนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ V-shape นะคะ เพื่อการเข้าออกที่สะดวกสบาย ที่พวงมาลัยเราจะมี Multi Function Adaptive Cruise Control ค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้โดยอัตโนมัติค่ะ ตัวนี้จะเป็นโหมดการใช้งานเกียร์ของเรานะคะ ของเรามี 3 โหมดด้วยกันนะคะ มี Normal มี Eco นะคะ แล้วก็มี Sport ค่ะสำหรับโหมด Eco กับโหมด Sport นะคะ 2 โหมดนี้จะมีการ change ไฟกลับให้ด้วยนะคะ เพื่อแล้วก็มันจะทำให้ประหยัดพลังงานมากกว่าเดิมค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เราจะมี Wireless Charger ให้ด้วยนะคะ อยู่ทางด้านนี้ค่ะ หน้าจอของเราจะเป็นหน้าจอแบบ Touch Screen ขนาด 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะคะ Auto Android ได้ค่ะ แล้วก็หน้าจอของเรานะคะ จะเป็นกล้อง 360 องศารอบคันเลยค่ะ ด้านหน้าด้านข้างนะคะ แล้วก็ด้านหลังกระจกมองหลังนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นกล้องได้นะคะ ในกรณีที่เรามีสัมภาระด้านหลัง หรือว่ามีคนนั่งด้านหลังเต็มนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็นกล้องมองหลังได้ค่ะค่ะ เราจะมาดูห้องเครื่องของนิสสัน Kicks กันนะคะ ตัวนี้ค่ะเครื่อง 1,200 ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะคะ แล้วก็ผ่านเครื่อง generator ไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่นะคะ ใช้กระแสไฟฟ้าในการขับเคลื่อนทั้งคันเลยนะคะ ตัวนี้อัตราการสิ้นเปลืองของนิสสัน Kicks นะคะ อยู่ที่ 26.3 กิโลลิตรค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเราใช้น้ำมันเบนซินนะคะแก๊สโซฮอล์9195 นะคะ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่แก๊สโซฮอล์ E20 ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเรานะคะสำหรับนิสสัน Kicks ค่ะตัว All-Tech ราคา 980,000นะคะ โปรโมชั่นของเราในเดือนนี้นะคะคือดาวเริ่มต้น 19,900 บาทค่ะ หรือลูกค้าจะรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือนค่ะ พร้อมส่วนลด 30,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าเก่านิสสันรับส่วนลดเพิ่มอีก 15,000 บาท สิทธิพิเศษข้าราชการนะคะ เราให้ส่วนลดเพิ่มอีก 15,000 บาทด้วยค่ะสำหรับใครที่มีรถเก่านะคะ เรารับเทิร์นแลกรถด้วยนะคะ ในราคาสุดพิเศษค่ะสำหรับลูกค้าสนใจอยากทดลองขับทักมาได้นะคะ ที่นิสสันกรุงไทยได้เลยค่ะ